เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส FreeFire และ อาร์ วี ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหน รับหมดมีเว็บด้วย กดซื้อรหัสได้รับทันที จะส่งรหัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาตอบ สะดวกสุดๆ ที่เว็บได้เลย เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไป ระวังคนแอบอ้างนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Garena Undawn นะครับ วันนี้ก็จะมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นะครับ บอกเลยว่าหลายๆคนน่าจะชอบหรือว่าน่าจะรอนะครับสำหรับ โค้ดนะครับผมบอกเลยว่ามาแววนะครับ มาเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะใส่ได้อยู่หรือเปล่านะครับตัวไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็จะมาใส่พร้อมกับคนดูเลยนะครับว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับไอเทมโค้ดที่บอกเลยว่าคุ้มนะครับ แล้วก็โดนใจหลายๆคนแน่นอนนะครับไป ลองใส่เลย โอเค มาหน้านี้แล้วนะครับ กรอกโค้ดนะครับ ยืนยัน โอเคครับ ก็ใส่โค้ดไปเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ใส่โค้ดแล้วมันค้างนะครับคุณดูเนาะ ใส่เป็ดเสร็จปุ๊บนะครับ ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดสามโค้ดเนาะ ก็ใส่แล้วก็ได้ได้ของประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าเยอะนะนะครับ ของประมาณนี้เลยนะครับ ก็รับทั้งหมดเลย อ่า นี่เก็บไปแล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างข้างในแล้วกันครับผมไปที่กระเป๋านะฮะ นะครับ โอ้โห ได้มาเยอะนะ ได้ชิ้นส่วนตรงนี้คุ้มนะครับผมเนาะ ก็ ถือว่าคุ้มนะครับ กล่องตรงนี้นะครับ โอ้ คุ้มเลยนะครับ แปดกล่อง แล้วตรงนี้สิบกล่องนะครับ คุ้มไหม อุปกรณ์พิมพ์เขียวนะครับ โอ้ คุ้มนะครับ เอาไว้อัปเกรดนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็พันห้าตรงนี้นะครับ คุ้มเด้อนะครับ เนาะ ใครอยากได้ก็เอาไปใส่นะครับ แจกฟรีๆเลยนะครับ ให้ฟรีๆเลยนะครับผมเนาะ ก็บอกเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนเปรี้ยวเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ damage กันเท่าไหร่แล้วครับพอดูอยากรู้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย พี่บอมก็ แค่หกร้อยกว่าเองนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หกร้อย เก้าร้อยแปดสิบนะครับ ก็ไม่เยอะเนาะนะครับเวลหกสิบเก้าประมาณที่เองนะครับ บางคนเขาโอ้โห เยอะแล้วนะครับผมเนาะ ก็ สุดแล้วอ่ะ บางคนนี่คือแบบว่าสุดๆเลยนะครับเนาะ โอ้นะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อยกันแล้วมั่งนะครับเนาะ เยอะแล้วนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็น้องหมานี่ก็อย่าลืมเล่นกับน้องหมาด้วยนะครับคนดูนะ บอกเลยนะครับ อย่าลืมเล่นนะครับนะอย่าลืมแบบ เล่นให้อาหารด้วยนะครับ ลืมไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะตายนะครับนะ ให้อาหารมงอาหารหมาด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับผมเนาะ ก็มาเล่นกับน้องด้วยนะครับ อืม มาเล่นง่ายๆนะครับผมคุณดูนะครับ อย่าลืมน้องนะ เราแบบเลี้ยงน้องแล้วเราก็ต้องสนใจนะครับ ทุกอย่างเนาะ เราต้องสนใจด้วยนะครับนะโอเคครับผมเดี๋ยวจบกันเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับก็มาสั้นๆเนาะเอาโค้ดมาให้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่บอมก็ยังเล่นเกมนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเล่นตลอดดูจากเลเวลแล้วกันนะครับว่าเล่นไม่เล่นนะครับเลเวลก็ขึ้นตลอดนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเจ็ดสิบแล้วใช่ป่ะครับแต่พี่บอมน่าจะยังไม่ถึงนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นวันหนึ่งนะครับเพราะว่าไปงานศพเนาะนะครับนี่นะครับก็ทำภารกิจอะไรไปเรื่อยนะครับก็พยายามเล่นทุกวันนะครับตามเลเวลอยู่ตอนนี้นะครับนะก็โอเคครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมเจอกันครับบ๊ายบายครับ